ทำนายดวง สิบสอง นักษัตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีฉลู คนเกิดปีฉลูถือว่าเป็นคนที่มีโชคในปีนี้นะครับ จะมีการลงทุนลงแรงในการทำธุรกิจใหม่ๆที่ใหญ่ขึ้น สำหรับคนที่ทำงานประจำก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือผลักดันนะครับจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนหน้าที่การงานการเงินความรัก มีบริวารคอยช่วยเหลือสนับสนุน ก็สรุปปีฉลูก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ดีนะครับในปีนี้ หาโอกาสไปนมัสการพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ที่วัดพระธาตุลำปาง จังหวัดลำปางครับ จะเป็นมงคลเสริมโชคชะตาให้ท่านสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีมงคลและราบรื่นตลอดปีครับ โชคดีมีเงินใช้ปลอดโรคปลอดภัยครับ